ฝนจะตกมันฟ้าจะร้อง ทำไมได้เห็นหน้าน้อง <laughs> เป็นสัญลักษณ์เลยนะครับเนี่ยหลักกิโลใหญ่ หรือเราจะเรียกว่าหลักกิโลหลวงนะ ลำปางนะ เป็นไงล่ะโอ้โหบรรยากาศมันร้ายนะ บรรยากาศร้ายมาก ลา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  ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะตีสี่แล้วนะครับ โอ้ <coughs> ยตื่นเช้า
Okay.
ตื่นเช้าจัดนะครับ
Nope.
ก็วันนี้จะเดินทางขึ้นเหนือนะครับ เป็นทริปเฉพาะกิจนะฮะ ก็คือไปแล้วก็กลับภายในวันเดียวครับทุกคน คิดดูดิครับหกร้อยกิโลนะครับ ไปกลับประมาณพันสามกิโลนะฮะ ว้า ค่อยๆเดินทางไปนะฮะ นี่ก็เติมน้ำมันมาเต็มถังเลยนะ เติมเติมมาประมาณร้อยแปดสิบบาทนะครับ มันมีน้ำมันค้างถังอยู่ด้วยนะฮะ โว้ยออกทริปเช้าๆคันไปคันเดียวด้วยนะ ไม่มีเพื่อนอ่ะ โล่งจัดว่ะ โคตรโล่งเลย ก็เวลานี้มันก็ต้องโล่งอะเนาะ นี่จะแบ่งเวลาพักเป็นเซตนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมันเช้าอยู่นะ มันเดินทางได้สะดวกกว่านะครับ เพราะว่าอากาศมันไม่ร้อนด้วยนะ จะเดินทางแบ่งเป็นเซตก็คือจะไปพักตอนช่วงสายเติมน้ำมันถังแรกด้วยนะ มันก็มืดอย่างนี้เหรอวะ ปกติมามันไม่มืดนี่หว่า โอ้โหทาง นนทบุรี ก็ตอนนี้มาอยู่แถวศรีประจันนะครับแยกศรีประจันก็ขับมาแมลงโคตรเยอะเลยนะครับ แล้วก็อากาศรู้สึกผมว่าเย็นๆหน่อยๆนะ ไม่ถึงกับว่าหนาวมากแต่รู้สึกว่าเย็นๆแล้วนะเริ่มเย็นแล้วนะ ตอนเช้าๆนะครับ ทางไม่ค่อยดีด้วยนะเส้นนี้วิ่งซ้ายไม่ได้เลยนะต้องวิ่งขวานะ ตอนนี้ก็ปาเข้าไปตีห้าจะจะหกโมงเช้าแล้วนะครับตีห้าสี่สิบสี่ อ๋อตอนนี้วิ่งมาทั้งหมดร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตร ร้อยเก้าสิบเจ็ดละ เป็นขับรถเล่นที่แม่ง ไกลดีว่ะ <laughs> ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มหลอนะครับเพราะว่าผมซัดมาตลอดเลย เล่นรอบสูงอ่ะน้ำมันก็เลยแบบเปลืองหน่อยนะ เพราะว่าเมื่อก่อนผมมาเติมน้ำมันนู่นนะเลยอุทัยนะ จะเข้าแบบนครสวรรค์นู่นเลยนะแต่ตอนนี้นะเริ่มแบบ ลอยหลออ่ะเออ เดี๋ยวต้องแวะปั๊มนะครับ ไป พักเติมน้ำมันแล้วก็เช็คชิวหน้าเขาหน่อยแมลงแม่งโคตรเยอะเลยเต็มชิวไปหมดแล้ว มาขับรถกลางคืนมันก็อย่างนี้ครับ ก็ตอนนี้อยู่ชัยนาทนะครับเดี๋ยวก็จะออกชัยนาทวิ่งเข้าอุทัยแล้วนะ แต่ว่าเติมน้ำมันก็ยังดีนะ ถือว่าพักรถไปในตัวแล้ววิ่งมาประมาณอ่าสองชั่วโมงนะ เกือบจะสองชั่วโมงแล้ว เอาเราเอาปั๊มนี้เลย เดี๋ยวค่อยเติมนะพักพักอันนี้ก่อน ไปล้างชิวก่อน เช็ดชิวเช็ดเลย
Fifteen minutes later.
อ้าว งงเลยครับ ไฟยังไม่เขียวเลยอ๋อ แล้วก็มางงว่า มันไฟฝั่งเราหรือเปล่า อุทัยธานี โอ้สิบล้อเยอะว่ะ สิบล้อเลยสิบแปดแล้วแหละ อุทัยธานีนะฮะ นครสวรรค์ ผมก็จะพูดด้วยตลอดทางไม่ได้นะครับ หกร้อยกิโลคอแห้งนะ ก็ให้ชมบรรยากาศแล้วกัน ขับมายังไม่ถึงสามร้อยโลไม่ล้าแล้ว ล้าแล้วเว้ยทุกคน ก็ล้าเลย <laughs> ตื่นเช้าด้วยหรือเปล่า นอนน้อยอ่ะ
Two thousand years later.
ก็นะครับซึ่งทุกครั้งที่ผมกลับมานะครับผมก็จะมาแวะเปลี่ยนแบตกล้องตรงนี้นะครับแล้วก็ มันเหมือนเป็นแบบว่า แลนด์มาร์คในใจผมนะครับที่ผมจะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะฮะ ก็คือเป็นป้ายเข้าสู่จังหวัดเขตของจังหวัดตากนะครับในจังหวัดตากผมยังไม่เคยเที่ยวเลยนะ ก็ต้องหาเวลาว่างมาเที่ยวดูนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงเช้านะฮะวิ่งไปแล้วสี่ร้อยแปดกิโล เอาผมล้าเลยนะช่วงนี้ <laughs> อยู่ประมาณสองร้อยโลนะ ก็จะประมาณ สิบโมงเช้านะ น่าจะถึง แต่ผมจะไปแวะเติมน้ำมันแวะอะไรก่อนนะ แวะหาอะไรกินก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ จริงๆคืออยากวิ่งให้มันแบบว่าเช้าๆนี่แหละ อากาศมันดีนะ
Okay.
คือมีความรู้สึกว่าวิ่งขึ้นมาตั้งแต่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วครับ รู้สึกว่า อากาศเย็นมาก อากาศเริ่มเย็น คือมันมันเย็นคล้ายๆกับหน้าหนาวนะ แต่ว่ามัน ผมคิดว่ามันน่าจะแบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะดูดิเมฆเยอะมาก ไอเย็นอ่ะ เย็นเย็นอ่ะ ตอนนี้ก็ยังเย็นอยู่นะ ลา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  ดูอากาศดีด้วยดูดิ โอ้โหดูบรรยากาศเลย เป็นไงล่ะ โอ้โหบรรยากาศมันร้ายนะ บรรยากาศร้ายมาก ก็คือมันจะตรงตั้งแต่ อยุธยามาเลยนะ ตรงยาวผ่านอุทัยนครสวรรค์กำแพงเพชรแล้วก็ตากเนี่ยจะมาเจอตรงเลี้ยวตรงเนี้ย เลี้ยวซ้ายฮะไปลำปางนะครับ บ้านบางเจ้าก็คือตากนะขวามือ แต่เราไปลำปางเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับนี่แหละก็คือมันจะเป็นจุดแยกแค่ตรงนี้เองนะตอนนั้นคือตรงอย่างเดียวจริงเลย หาอะไรกินเรียบร้อยครับ จิบกาแฟนิดหน่อย <laughs> รู้สึกว่าจิบไปจิบมาท้องท้องตึงเริ่มอิ่ม เริ่มง่วง เติมน้ำมันก่อนทริปนี้ผมใช้ ยี่สิบ ทั้งทริปเลยนะครับเดินทางไกลนะชอบใช้ ยี่สิบ เนี่ยลิ้นพันกัน เหมือนฝนจะตกเหมือนฟ้าจะร้อง ทำไมได้เห็นหน้าน้อง <laughs> มาสยุคโบราณเลยเพลง
ถึงฝนจะตก ถึงฟ้าจะร้องถ้าได้มาเห็นหน้าน้องแล้วพี่สบายสบาย
ลำปาง มาถึงแล้วจังหวัดลำปาง แต่ ป้ายใหม่แล้วฮะ เมื่อก่อนนี่เป็นป้ายแบบเก่าๆนะ ทางเส้นนี้ถ้าเราเลี้ยวตรงแยกซ้ายนี้นะฮะจะไปลำพูนนะฮะ แล้วไปเข้าสู่อำเภอลี้นะ อำเภอลี้ก็จะเป็นสายวัฒนธรรมนะครับก็เป็นสายของครูบาศรีวิชัยก็อยู่แถวนั้นนะอำเภอลี้นะ ต้นบุญแห่งล้านนานะครับ
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah.
Two thousand years later.
แต่ก็ยังไม่ถึงนะเฉลี่ยเวลาก็ประมาณนี้หกชั่วโมงหน่อยๆเข้าลำปางแล้วนะเพราะมันพักด้วยนะครับกินข้าวทำนั่นทำนี่ด้วย อากาศดีนะ อากาศดีแต่ร้อนไปหน่อยตอนนี้ <laughs> อยากมาเป็นแก๊งคาราวานว่ะ แต่เราก็เล่นแบบมาไกลเนาะ ใครไม่จะมาด้วย <laughs> ขับรถเล่นบ้าเลยหกร้อยกิโล
Nope.
อันนี้เป็นสัญลักษณ์เลยนะครับเนี่ยหลักกิโลใหญ่
Wow.
หรือเราจะเรียกว่าหลักกิโลหลวงนะ ลำปางนะ เนี่ยเลี้ยวซ้ายไปเชียงใหม่นะ นี่แหละเราจะมาแยกตรงนี้นะถ้าใครจะไปเชียงใหม่ก็ต้องมาเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ ถ้าใครจะไปเชียงรายพะเยาก็ตรงมาเลย
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
โอ้ครับซ้ายทางไหนครับ